ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผมเอเดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆ ยอดเงิน 100 บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำโค้ดของผม 8E88 ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอเดอีกแล้วนะจ๊ะ โอเคก็ไม่ได้ลงคลิปไม่2วันนะผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมน้องๆสบายดีกันหรือเปล่าครับ โอเคสำหรับวันนี้เราก็มาเล่นตัวละครเหมือนเดิมนะครับตัวที่เรายังเล่นไม่เป็นนะ เล่นเป็นแต่อาจจะยังไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมาหัดเล่นเรื่อยๆนะครับประมาณในแรง20ดาวนะเราก็ไม่ได้ไปหัดในแรงแบบ หมูหมากาไก่นะครับผมเราก็ไม่ได้ไปเล่นแรงน้อยเกินไปนะเราก็เล่นกลางๆนะครับโอเคจัดไป ฟาร์มไป ยาวๆนะครับฟอร์เรนนี่เอ้ย มาเลยแปนติ มาเลยครับอุ้ยลำสุดอุ้ย หายไปแล้วเหรอโอ้โหแม่ง flicker ผมต้องถอยนะ คือเล่นฟอร์เรนนะครับฟอร์เรนป่าเนี่ยข้อเสียคือมันไม่มี flicker ตามนะทุกคน เวลาเล่นเราต้องพยายามแปะ ulti ให้โดนนะถ้าเล่นแปะ ulti ไม่โดนนี่จะยากมากนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนะแต่ผมก็แบบ รู้เรื่องอ่ะ นั่นแหละถ้าแปะไม่โดนนะไม่ได้ไหลก็จบเหมือนกันนะครับผม โอเคเพราะฉะนั้น เราเล่นแล้วก็ควร แปะ ulti ให้โดนนะครับแล้วก็พยายามเน้นดักเอานะครับอย่าไปเปิดแบบว่าจังหวะเนี่ยอย่างเงี้ยเปิดเงี้ยปุ๊บ โดนสวนง่ายๆเลยนะครับ พยายามเน้นดักพุ่มอะไรอย่างเงี้ยเอานะครับพยายามทำ wave แล้วก็ดักเอาแค่นั้นเองนะ แต่ก็เล่นยากอยู่เหมือนกัน <laughs> จัดไปตอนนี้เราก็จะเล่นได้ดีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมก็โมซุตัวเหล่งไปก่อนนะ โอเค นี่ครับไงลำอย่างเร็วอะลำคีบนะแต่ลำคนไม่รู้จะยังไงเนี่ย โอเคครับ ฟาร์มไป ไม่รีบอยู่แล้วนะครับสำหรับเราตอนนี้ เล่นหาของก่อนก็ได้นะครับฟลอเรนติโนนะมีของก็เก่งเลยนะครับ บอกเลย อย่างที่แอดวีพูดนะครับมี spear อันเดียว ลำโคตรพ่องนะครับผม พ่องมันเนยเลยนะโอ้โหมัน flicker เนี่ย มาดิ โอ้ โหมันก็แรงอยู่นะถอยก่อนดีกว่า ถอยก่อนดีกว่าเพื่อนผมไปฟาร์มก่อนนะผมไม่รีบเล่นนะครับ ถ้าเรารีบเล่นจนเกินไปมันก็จะไม่ค่อยดีนะ พยายามรู้ limit ตัวเองนิดนึงนะ นี่โคตรเอาเรื่องอะครับ โอเค ฟาร์มมายาวๆนะ รอแต่ตอนนี้ผมจะขึ้นเป็นเลเวนทานก่อนนะทุกคนเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัว burst แรงๆนะผมจะเน้นเอาอึดไปเข้าสู้ก่อนนะครับ โอเคครับ จังหวะนี้ยังไง กูแปะปึ๊บลำเปิดเปิดเปิด มาเลยอุ้ยอุ้ยลำซิ่งลำเซิงโอ้โหไม่ได้อีกละ2ตัวแล้วที่เราไม่ได้โอเคถือว่าสวยงามอยู่เพื่อนเก็บได้อยู่นะครับ แจ๋วแล้วก็ หาตั้งก่อนไปยาวๆนะครับคือไม่มีอะไรมากนะ มาดิ ได้เล่นอีกแล้วในล่าง จังหวะนี้ครับผม เฮ้ย แข่งอะไรอะแข่งโป๊ก แข่งโป๊กเหรอมาดิอุ้ยโอ้โหจบ มาดิครับ ไหวหรือเปล่า ถามแค่นั้น ไหวกับพี่หรือเปล่า เราไหวกับมันหรือเปล่านะครับผมมันก็ถามเราคือเหมือนกันนะ เราก็ไม่รีบเล่นเท่าไหร่นะอย่างที่บอกครับพยายามเคลียร์เป็นต้นเกมก่อนนะคือฟอร์เรนมันลำเก่งก็จริงนะครับแต่ว่า ถ้าจังหวะเราไม่มีดอกหรือเราปาติไม่โดนเนี่ยมันก็จะเล่นยากนะเพราะฉะนั้นนะเราก็เน้นหาของ จังหวะนี้เดี๋ยวกูแปะสวนนะ กูแปะสวนมาดิ พุ่งแล้วก็จะรอดเหรอ พุ่งแล้วก็จะรอดเหรอ เกือบแล้ว มันพุ่งสไลด์ใส่เราก่อนอ่ะเราก็แปะสวนไปดิรออะไรอ่ะ <laughs> flicker ก็ไม่มีนะครับสำหรับลินดิสโอเคเดี๋ยวเอามังกรทั้งที่เลือด low นะน้องๆมาช่วยกันตีหน่อยครับเพื่อนๆโอเค เฮ้ย พี่มาแล้วน้องเล่นไว้จังหวะนี้พี่สไลด์มา ไปไหนปลาดอกโอ้โหตายเพราะปลาดอกโคตรเวอร์โคตรตึงโคตรอันตรายนะ <laughs> เอาเรื่องวัวกลับบ้านก่อนเฮ้ยผมเคลียร์ wave ดีกว่าวะเสียดาย wave นะ ใครจะมาก็มาเหอะผมไหวหมดอะแค่นั้นแหละ เอาดิกูที่ไหนอะ ดินดงดินดิจะมาปงมาปิดมาได้เลยนะผมเฮ้ยจังหวะเนี้ยแต่ว่าอย่ามาแบบเลือดเต็มนะเดี๋ยวพี่สู้ไม่ได้นะ โอเค ฟาร์มไป เวทให้หมดนะไม่สนบ้านใครนะครับยิ่งเวทก็ยิ่งรวยนะครับสำหรับป่านะ ต่อไปผมจะขึ้นเป็นทอยแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เราเจอ อีลินนะครับอีลินเนี่ยตัวนี้มันต้องออกทอยนะถ้าเราออกทอยมันจะ ulti มันจะไม่แรงนะครับแต่ถ้าเราไม่ออกทอยเนี่ยตัวล้วงนี่แบบบันไลเลยนะครับ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาดักเอมิลี่แล้วกันนะ เห็นกูปะเฮ้ยเห็นกูปะเนี่ย เห็นหรือเปล่า ไม่น่าเห็นนะ โอเคครับ ลองเชิงอุ้ยไปไหนเอ้า อ้วโอ้โห มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะฟลอเรนอะ โคตรโหดนะฟลอเรนติโน เกิน โอเคครับเอามังกรให้เพื่อนต่อ timing มันเป๊ะๆอย่างเงี้ยครับ ใครจะไหวกับเราอะน้อง แค่นั้นแหละ ขึ้นทอยขึ้นทอยจริงๆเราจะออกชิ้นเล็กก่อนก็ได้นะ เราไหวหมดอะตอนเนี้ย ดูเชิงดูเชิง นี่ครับต่อไปเราจะขึ้นเป็นพวกแบบThe Diminisher ก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมจะขึ้นทอยก่อนแล้วกันนะครับ ก็ออกเป็นชิ้นๆเป็นอันๆไปนะ <laughs> มันจะได้แอ๊กๆหน่อย จะกันก็กันให้สุดๆไปนะครับ โอเคครับ เลนบนเราน่าจะทำคลิปไหวอยู่นะ สำหรับฟอร์เรนเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีแบบเทคนิคอะไรก็บอกกันมาได้นะครับจังหวะนี้ แปะไปเดตาย ไม่รอดเลยนี่มาเดลำสุดอุ้ย ลำสุดนะโอ้โหฟิกเกอร์อีก ลำสุดลำทรง ยันบ่อยันป้อมมาดิแตกสอง แตกสามมาดิ เอาหรือเปล่ากูต่อได้นะ กูต่อได้นะน้อง มาดิเอา ถอยก่อนถอยก่อน เอ้ย มันมี AQ วะนี่ไอ้เหี้ยเอา AQ มา ไอ้เหี้ยเนี่ยเพื่อนกูแตก <laughs> กูกะแล้วดีนะกูเปิดดูก่อนไม่งั้นผมแปะอติเข้าไปแล้วนะ เกือบแล้ว โอเคครับหาตังไปก่อนตอนนี้ มีไอเทมก็ตึงนะสำหรับฟอร์เรนอ่ะผมฟาร์มยับอ่ะ เล่นไม่เป็นเราก็ฟาร์มไปนะครับเน้นรวย มาเลย โอ้ยตายโอ้โหไม่ได้ไหลต่อจังหวะนี้ ไหลต่อได้เอ้ยเพื่อนกูลงกูเอาให้สุดดีครับเพื่อนกูลงอ่ะ เอาเด ไม่รอดนะ ไม่รอดนะกูเกือบไม่รอดเหมือนกันนะ <laughs> ถอยกันเลยเพื่อน โอ้โหแบกจัด แบกจริงครับตอนนี้ แบกแบบว่าเล่นไม่เป็นนะแต่รู้สึกก็เหมือน <laughs> จะแบกยังไงไม่รู้นะ สกอร์เรามาแบบ8ตัวแล้วอะ โคตรเอา แบบอยู่ๆก็ได้ค่าอยู่ๆก็ได้ค่านะครับ กลายเป็นแบกเฉย เล่นแปลกๆแต่แบกเฉย ได้นะชื่อคลิป <laughs> เอาจัดนะครับ คือผมต้องบอกก่อนนะผมมาหัดเล่นนะครับคือผมยังรำไม่ช่ำไม่เซียนนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆที่แบบเซียนๆมาดูแล้วอาจจะขัดใจโอ้โหนี่รู้มากกว่าไปก่อน ก็เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆที่เขาแบบเล่นเป็นแล้วอาจจะขัดใจเราเล่นไม่เก่งอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมมาหัดเล่นนะครับทุกคนแต่ว่าก็มาเล่นในแรงประมาณ20ดาวนะ เราก็ไม่ได้ไปเล่นแรงน้อยๆน่าเกลียดนะครับเราก็หัดเล่นในแรงแบบกลางๆนะพอดีพอดีนะครับฝึกฝีมือไปนะ ส่วนไอดีหลักผมก็อยู่แค่ซูพีมนั่นแหละนะครับเพราะไม่ได้เล่นละตอนนี้ดาวน่าจะตกลงมาแล้วล่ะ โอเค จัดไปฮะ ยาวๆนะ อะไรอ่ะอ๋อ <laughs> มีการโต้เถียงเกิดขึ้นนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราไปเอา Dark Slayer ให้เพื่อนแล้วกัน แต่เราไม่ตีดีกว่านะ จังหวะนี้เอ้ยได้นะแปะ ตาย ตายดิกูเนี่ยตายดิเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมีฟิกอีก ดอกยังไม่มานะ มาดิดอกมาละ ได้ ขอเอาสุดหน่อยละกันโอ้โห เกือบสวยนะ ใจเย็นเพื่อนถอยเลยถอยเลยยาวๆยาวๆไปวิ่ง ตอนนี้แบบเล่นซินเทียอย่างช่ำนะครับ แต่ผมก็แบบ หัดเล่นฟาเรนบ้างแล้วกัน ฟาเรนตัวมันโกงแต่ตอนนี้ป้อมกูจะแตกหมดละ อะไรวะ ตายไฟเดียวนะทุกคน เสียป้อมหมดเลยกูจะไหวหรือเปล่าทีม ไหวหรือเปล่าครับโอ้โหไม่น่าจะได้นะครับ ต้องรอฝั่งนู้นเขาแหลมนะ เฮ้ยอีลินได้นะ สวย โอ้โหแปะไม่โดนเอาดิดอกโดนอะมาดิเอาได้ดิอย่างนี้ลงกูก็จัดให้เฮ้ยเอาเอมิลี่ก่อนเอมิลี่ไปไหน โอ้ยโอ้เก็บดอกยากอ่ะ นี่ไงถ้ากูเก็บดอกได้มึงก็ตายน้องลำฉุยฉายชงชิงชงเชงชงเชงนี่ ตอนนี้ของเราเต็มคือแบบ6ช่องอะแต่ว่าเราแบบมี damage 2ชิ้นนะครับ เอาลินดิสมาเด้เฮ้ย เอาเลยเปล่า มาเด้ ตาย cancel animation มาเด้ไหวปะ ไหวหรือเปล่าฮะไหวหรือเปล่าโอ้ยยกกูอีกโอ้โหแม่งลำขาดตอนว่ะ เนี่ยแปะ ulti ไม่โดนแม่งลำขาดตอนจัดนะมาเด็ดแล้วพี่ตามครับจังหวะนี้ปาดอกไป ไม่รอดนี่ครับตายไป โอ้โห14 kill อะ แบกไม่แบกอะทุกคน กูแบกเฉยเลยกูงงเลยว่ะเล่นไม่เป็นนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรา ดักเขาเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ขึ้นบ้านไม่ได้นะ เพราะว่าเพื่อนเราอยู่นู่นนะครับเลนบนนะไวโอเลต เราไม่รีบอยู่แล้วน้องๆดักพุ่มครับ เล่นฟาเรนยิ่งดักยิ่งดีนะครับบอกเลย ถ้ายิ่งเล่นป่าเนี่ยต้องรีบดักนะดักแล้วก็พยายามหัดลำให้ไวๆนะครับแบบ burst ชุดเดียวแปะ skill burst ตายเลยอะไรเงี้ยแบบ flicker ไม่ทันนะครับ มันก็จะทำให้เราแบบ เล่นได้ง่ายขึ้นนะ โอเค รอนะครับจังหวะนี้ตัวอะไรมาเราก็แปะได้หมดเลยนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น carry หรือ mage หรืออะไรนะครับ ถ้ามาใกล้ๆแล้วแบบหลุดเดี่ยวโรนัลโดมาก็ใส่ได้เลย จัดไป โมไม่เยอะละ <laughs> มาเดี๋ยวแปะอารูอินแม่งเลยนะ ขอลำหน่อยดิลำเซิงลำตึง เฮ้ยลำเซิงลำตึงดิอย่างงี้ มาดิลำเซิงลำตึงยังปาดอกอยู่ยังลำอยู่ แล้วกูยังลำอยู่ไงมาดิได้หรือเปล่าโอ้โหฝั่งหนูมันแบบตัวระยะไกลเยอะว่ะ แบบแม่งโป๊กดีจัดนะ ระยะใกล้มัน3ตัวทุกคนโอเคครับเราเคลียร์ได้แล้วก็มาเอา Dark นะตอนนี้เขาก็น่าจะไปรีเลือดกันแล้วนะ ก็เอา Dark Slayer สวนดีครับอย่างนี้รออะไรอ่ะ โอเคโหดูลำ Dark อย่างตึงครับกลับบ้านไปรีเลือดก่อนนะครับน้องๆไม่มีอะไรมากนะ โอเค ผมว่า damage ผมไม่ค่อยแรงนะถ้าผมออกเฟนริวทูน่าจะแรงกว่านี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบสายได้ยืนลำนานๆหน่อยนะครับ แต่ถามว่าแรงไหมไม่ค่อยเท่าไหร่นะถ้าเราเล่นสาย full damage เลยมันก็จะแรงมากนะครับแต่ว่ามันก็จะบางมากเหมือนกันนะ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ถ้าตาไหนมีแท้งเยอะๆผมก็แนะนำนะ เราเน้นแบบลำ2ทีตายแบบ2ตัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็คุ้มแล้วนะครับต่อให้เราจะต้องตายนะ โอเค จัดกันไปเดี๋ยวเราไปดักก่อนดีกว่าจังหวะนี้ เฮ้ย ใจเย็นๆนะเพื่อนเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆพูดผิดนะครับพูดผิด เอาดิลำสวน ลำซึ้งลำตึง ลำซึ้งลำตึงเอ้ยโอ้จบเฮ้ยเก็บดอกไม่โดนเก็บดอกไม่ได้ก็เท่ากับกูแตกไง เฮ้ยสวยเพื่อนโอ้ยเก็บหมด เฮ้ย เฮียลินดิส ลินดิสรอดปะเผามันเพื่อน สวย <laughs> บัฟก๊อตโคตรโกงนะครับ โอ้โหได้ก๊อตมาแต่ว่าไม่ได้ขึ้นบ้านนะโคตรสวยนะครับเดี๋ยวเป็นเปลี่ยนเป็นของ full damage แล้วกันแรงๆมาเลยน้องๆมาดิเฮียของกู full damage จัดนะ จังหวะนี้ได้หมดทุกตัวนะ ไหวกับพี่หรือเปล่า แค่นั้นขอแค่แปะโดนก็พอนะครับ ถ้าแปะโดนก็หวานเจี๊ยบแน่นอนนะ จังหวะนี้จะมีใครเดินมาหรือเปล่า โอเคเราไปเคลียร์ wave ไปก่อนแล้วกันจริงๆเพื่อนผมต้องมาเคลียร์ wave นี้นะ แล้วผมก็รอดักในพุ่มนะเผื่อมีตัวมาจัดการเพื่อนผมก็แปะส่วนไปอะไรอย่างนี้นะ มันเป็นแผนแต่ไม่เป็นไรนะ เราเน้นเล่นไวนะเล่นไว แปะไปเดี๋ยวโอ้โหแปะไม่โดน มาเดี๋ยวแต่ยังลำอยู่แปะไม่โดนแต่ยังลำอยู่ อุ้ยโอ้โหโดนเยอะอีกแล้ว นี่ตายไปดิ ได้หรือเปล่า เฮ้ยแพนด้ายามโคตรสวยนะ โอเคครับตอนนี้ก็เหลือแค่แบบ เอมิลี่ตัวเดียวนะ เอมิลี่จะไหวกับเราหรือเปล่า ซื้อใต้เกิดมาแล้วแปะเอมิลี่ไปแทงฮะ ตายเลยเหรอ <laughs> โอเคก็จบเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการเล่นฟลอเรนติโนนะคือผมยังเล่นฟลอเรนติโนไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็มาฝึกเล่นใน rank ประมาณ20 ดาวนะก็ถือว่า พอเล่นได้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่เซียนนะเดี๋ยวจะหัดเล่นบ่อยๆนะครับจะได้ทำคลิปลงบ่อยๆนะก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะจ๊ะไปแล้วนะครับน้องๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม